สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมวัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของ อาจจะบอกว่าจังหวัดเพชรบุรีก็ไม่เชิง
ใช่
นะครับ เพราะว่าเป็นวัว ของ ท่านนายกประชุมจันมานะครับ ซึ่งท่านอยู่ที่จังหวัดกาญก็ฝากวัวมาให้ทางเจ็กต้นมะรุมเป็นคนดูแลนะครับ
ฝากเยียวยา
เจ็ก เพราะทางนู้นหาหญ้าหาอะไรยากใช่ปะ
ยากเขาแก้แล้ว
ยากกว่าทางเพชรใช่ไหม
เขาแก้ไง
อ๋อ
80 กว่า
ท่านดูแลไม่ไหวอ๋อท่านดูแลไม่ไหวนะครับอย่างที่บอกแล้วท่านดูแลไม่ไหวก็เลยให้ทางเจ็กต้นมะรุมเป็นคนดูแล นะครับ อย่างที่บอกคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ผมไปถ่ายที่บ้านของลุงมานิตนะครับธนาคารกสิกรไทยก็มีเจ็ก ต้นมะรุมแล้วก็พี่พลพี่ถุยแล้วก็ทีมงานเหมือนเดิมแหละนะ ก็ วันนี้ก็จะมานั่งคุยกันต่อนะที่บ้านเจ็กต้นมะรุมตามที่ได้สัญญาไว้ว่าจะพามาชมโบราณของท่านนายกประชุมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเรานี่ก็ ประมาณกี่ตัวเลย
12 13
12 ตัวเนาะ12 13 ตัว
3
นะครับเป็นรุ่นใหญ่หมดเลยเนาะ
ครับ
เป็นรุ่นใหญ่หมดเลยนะครับคุณผู้ชม
มีวัวกลางกับวัวใหญ่
นะครับทั้งหมดมี18อีก3-4ตัวอีกบ้านหนึ่ง
อยู่ผมเลี้ยงอะไรแต่ผมพูดฟังของ
ปูปากคลองใช่ไหม
แล้วเข้ามา
โอ
เห็นมาหมดมีเวลา
้ ได้ นะครับ ที่มานั่งคุยกับทางผมวันนี้ก็เป็นทีมงานเดิมนะครับก็มี เจกต้นมะรุมนะครับ แล้วก็พี่ทุยแล้วก็พี่พลแล้วก็ทีมงานสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจกต้นมะรุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ อนุญาตนะให้มาถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานของท่านนายกประชุม นะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาต อาจจะเอ่ยนามถึงท่านนายกประชุมบ่อยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นวัวของท่านก็ต้องเอ่ยตามถึงท่านบ่อย <laughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ คราวที่แล้วก็ได้เกริ่นไปบ้างนั่นแหละว่าความเป็นมาที่ว่าทำไมถึงต้องเอาวัวของท่านนายกประชุมมาดูแลนะครับ อย่างที่บอกว่าเจ็กเป็นคนดูแลวัวมานานเลยเนาะตั้งแต่อายุ25
15ครับผม
ตั้งแต่อายุ15ใช่ไหม
แต่วัวมันอยู่กับผมเลี้ยงวัวเขาตั้งอายุ25
25เนาะ นะครับเดี๋ยวถามเรื่องโบราณเรื่องเจ็กหน่อยเจ็กเล่นโบราณ ตั้งแต่เด็กเลยเนาะเพชรบุรีเนาะอย่างว่าเนาะ
แต่ออก โรงเรียน
เมื่อตั้งแต่12 13มาเนาะ
ผมไปโรงเรียนผมก็เอาวัวไปด้วยขับวัวไปตวงมีวัวตวง เนี่ยเดินไปโรงเรียนจากเนี่ยบ้านผมอยู่
โรงเรียนตรงเนี้ยนะโรงเรียนไอ้วัดเขื่อนเพชรนะ
ว่าเป็นเพชร มีรถมันนี่เดินไปขับวัวไปตวงมีวัวไปตวงแม่ซื้อให้800
โอ้ยก็เล่นทั้งบ้านนะพ่อก็เล่นแล้วเล่น
พ่อผมไม่เขาก็ไปเขาก็เท่าไหร่ไม่พ่อผมนั่ง
ไม่เล่นเหรอ เลอ
แต่ผมชอบ
อ๋อพ่อเจ็กกันนะ
ใช่ไหมคนล่าง
อ๋อคนหลัง
ยืนนั่งข้างล่างได้แว่นนะ
แต่แว่นอ๋อวันนี้ก็พ่อเดี๋ยวเป็นพ่อของเจ็กต้นลุม
พ่อผม พ่อผม
นะครับจ้างด้านหลังนะครับใส่แว่นตา นะครับก็
เขาเคยอะไร
ความไม่ค่อยได้ไม่คือไม่ได้เล่นวัวลานพูดง่าย
แต่ก็ไปเขาไป
แต่ก็ไป นะครับเดี๋ยวพาชมทีละตัวนะครับ เริ่มที่ลูกยอดก่อนเนาะ
ยอด
ลูกยอดนะครับเนี่ยลูกยอด ที่เรานั่งคุยกันก็เป็นวัวของ ซื้อจากท่านจ่าสามารถเนาะ
สามารถโปรอย
จ่าสามารถโปรลอยนะครับนี่ก็วางบาไหนนะตัวนี้
บาลองครับ
วางบารองเนาะ
ครับ
มาอยู่นี่นานยังครับเนี่ย
2 ปี
2 ปีนะเป็นไงบ้างผลงานครับ
ไม่แพ้ใครครับ
ไม่แพ้ใครกี่ครั้งกี่ไฟแล้ว
ผมลง6-7 ไฟล์แล้วครับ
6-7 ไฟไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเดี๋ยวตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับสนามล่าสุดที่นานยังครับ
วันที่29
29ที่ผ่านมา
ครับ
29เดือน ตุลาเนาะ นะครับ29เดือนตุลาสนาม
บัลเลม
มันแหลมนะครับเนี่ยสนามมันแหลม บ่าลองนะครับกี่รอบ
30 กว่ารอบครับ
30 กว่ารอบเนาะ จังหวัดไหนจังหวัดเพชรเหมือนกันใช่ไหม
นอกกันแล้วครับ
ป่านอก
จังหวัดเพชรนอก
จังหวัดเพชรนะครับป่านอกนะครับเนี่ย นะครับตัวต่อไปก็วัวสายประกวดดูสายประกวดเลย เนี่ยครับ
หันหน้าดีหันหน้าดีหัน
เมฆขาวยืนตรงนั้นก็ได้ดูยืนตรงนั้น
หน้ามองกล้องดีลูก
นี่เมฆขาวนะครับเนี่ย วัวสายประกวดนะ
ครับ
เนี่ยสายประกวดนะครับที่ก็ ผลงานการประกวดก็กี่ครั้งนะ
17แชมป์
17แชมป์เป็นรุ่นไหนรุ่นไหน
จะได้เป็นวัวกลางครับแล้วนี่เขามาให้ลงวัวใหญ่เลยครับ
เป็นวัวใหญ่วัวลานเนาะ
วัวลานใหญ่
วัวลานใหญ่นะครับเนี่ย17แชมป์สนามล่าสุดเป็นแชมป์ที่ไหนอยู่จังหวัดแข่งที่ไหน
เขาได้ ท่าล้อ
ท่าล้อเนาะ
วัดท่าล้อ
วัดท่าล้อนะครับสนามล่าสุดนะครับแชมป์วัวลานรุ่นใหญ่ นี่แหละครับนี่ตัวต่อไป
นี่เมฆดำ
ตัวไหนนะ
นี่เมฆดำ
นี่ครับเมฆดำนะครับตัวนี้เมฆดำ นี่ก็บาไหนครับตัวนี้
บาขาดเหมือนกัน
นะครับ
บานอกคนไม่เคยผูก
บานอกไม่เคยผูก
แต่น่าจะเป็นนะวิ่งสวย
เลอ
วิ่งสวย
เป็นไงอยู่กับท่านนายกประชุมนานเนี่ยครับเนี่ย
ผมเพิ่งซื้อ แต่จากยังไม่ได้ปีเหมือนกันนะ กุมภาพอปี
ประมาณกุมภานี่ก็ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ไม่ถึงปีอะพูดง่ายเนาะ
ครับ ครับ
สนามล่าสุดนี่เขาวางตำแหน่งไหนเนี่ย
เมื่อคืนทำบาห้าบาหกบาห้า
บาห้าบาหกเนาะ
คู่กันในไอ้นู่น
คู่กับไปตัวไหน
ไอ้จันเมื่อคืน
จันเจ้านะ
คู่กัน
จันเจ้านี่นะครับเมฆดำนะครับตัวนี้
นี่ ไอ้ดอกกระโดด
ไอ้ดอกกระโดดนะครับนี่ดอกกระโดดนะครับ เนี่ยดอกกระโดดนี่ก็จับวางตำแหน่งไหนเนี่ย
บาลองครับ
บาลองเป็นไงกี่ครั้งแล้วบาลองเนี่ย
อยู่นี่ยังไม่ได้ทำครับเพิ่งเอามาทำเอาเพิ่งเอามาเลี้ยงมันนั่นเขามันนั่นเขามันทอดเพิ่งมาตัด
อ๋อเขาหลุดจะ
ครับผมทำใหม่ๆ
โอ้ถึงว่าอ๋อเพิ่งถึงว่ามันเหมือน
ยังไม่ทำเลย
เพิ่งไอ้ทำให้มันเหมือน
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อย่างว่านะวัวเขาหลุดเขาจะ การวิ่งการอะไรเขาตอนซ้อมเป็นไงมึงตอนซ้อม
ผมทำ ดีดีก็เข้าที่แล้ว
เข้าที่เลยใช่ไหม
ครับ
เออเนาะ
เดี๋ยวผมตัดได้หมดละกีบเดี๋ยวผมทำเองผมไม่ได้จ้างเขา
เลอ
ผมมีแสงอยู่
โอ้เดี๋ยวนะครับดอกกระโดดนะครับดอกกระโดด นะครับมาตัวต่อไป
มีลูกเก้งลูกเก้ง
ลูกเก้งนะครับ ลูกเก้งเป็นไงครับที่วางบาทไหนตัวนี้
บาขานะครับผมเพิ่งซื้อ
บาคานเพิ่งซื้อใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ วัวที่ไหน
ซื้อเซนี่หยนเพชรบุรีเนาะ
อ๋อเสนียนต์เนี่ย
เอ้ยพี่อุ๊ดยามาฮ่าอุ๊ดยามา
อ๋ออุดยามาฮ่าใช่ไหม
ฮ่า
อ๋อทีมงานอุดยามาฮ่า อ๋อลูกเก้งนะครับเนี่ยของ นะครับเนี่ยของพี่ศักดิ์เนาะพี่ศักดิ์คนดูแลเนี่ย
อ่า
อุดยามาฮ่านะครับเนี่ยทีมงานอุดยามาฮ่า นี่ก็วางคานเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมเพิ่งซื้อมาราคายิ่งสวย
ตัวต่อไปตัว
เนี่ย
ดูแล้วครับดู นะครับดูมาเลยนะครับเนี่ยที่เด็ดเลยครับเนี่ยมาดูมาเลยถ้าไม่ใช่มาดูมาเลยเนี่ย
ดูมาเลย
มาดูมาเลยเนาะ มาดูมาเลยนะครับเนี่ย ครับเป็นไงบ้างมาดูมาเลยนี่ก็
ดีคุณปลูกสองไฟแล้ว
นะครับสองไฟก็ชนะไฟหนึ่งแพ้ไฟหนึ่งเนาะที่เราไปฟัง
ครับครับ ครับ
นะครับเนี่ยราคาเอาเรื่องนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ800,000นะ
ซื้อจาก800,000นะครับจากโยจากไก่เนาะ นะครับจากหยดจากไก่เนี่ย สนามล่าสุดเขาแพ้ใช่ไหม ชนะหรือแพ้
สนามล่าสุดแพ้ที่ใต้ครับ
แพ้ที่ใต้เนาะสนามล่าสุดแพ้ นะครับ ตัวไหนต่อ
แต่เมื่อคืนผูกโชว์คราวนี้ไอ้จัน
เนี่ยจันเจ้านะครับจันเจ้า
เจ้า ได้ทุกช่องนะบานนอกได้อะไร
นี่จันเจ้าทุกช่องเหมือนกัน บาคารทุกช่อง
บานนอกได้
นะ นอกได้ นะครับ บานอกนี่ลงไปกี่ครั้งแล้ว
ยังไม่ได้พูดเขาอยู่
ยังปลูกเลย
มันจับยากมันต้อง
มันยุ่งๆนิดนึงว่าไงเนาะ
พอทำตัวแล้วมันยุ่ง
แต่บาคารนี่ง่ายเลยใช่ไหม
ครับ นี่ลูกแคปใส่
ลูกแคปเนี่ยลูกแคปนะครับเนี่ย
สี่ไฟแล้วแพ้ไฟเดียว
สี่ไฟบาไหน
บานนอกครับ
บานอกสี่ไฟแพ้ไฟเดียวนะครับเนี่ย
ที่29นี่แล้วแพ้มา
29ที่ผ่านมานะครับแพ้มานะครับเนี่ย บานอกวัวที่ไหนลูกแคป
คูบัว
คูบัวเนาะ เนี่ยวัวคูบัวนะครับอ้าว
คูบัว ไปลุกนะ นี่แหละ
อ้าว
นี่นกขมิ้นนกขมิ้น
นกขมิ้นนะครับท่านผู้ชมนี่นกขมิ้น
สื่อเขาย้อยตัวนี้
เนี่ยวัวเขาย้อยเนาะ
ดีอยู่เมื่อคืนก็ผูกโชว์
ขึ้นผูกโชว์ใช่ไหม
ครับ
วางบานอกโชว์
ผูกนอกผูกนอก
ผูกนอกโชว์นะครับเนี่ย ไม่อยู่ที่นานเนี่ย
4-5 เดือนเนี่ยครับ
4-5 เดือนเนี่ย อ๋อนี่นะครับ คูบัว
นี่ลูกคาดเขาย้อย
เนี่ยลูกคาดเนี่ยลูกคาดเนี่ยวัวเขาย้อยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยก็
300,000นะ
300,000นะครับเนี่ย280,000นะที่บอก
ใช่
เกือบ300,000วางบาไหน
เขาได้ทุกช่องครับแต่ยังไม่ได้พูบ้านนอก
ทุกช่องเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เขาว่ามันยังเพิ่งเป็นบัวกลางๆเลยสวย
โอ้โห กลางๆใช่ไหม
เดินสวย
แต่สวยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย
บอกว่าหมามันเป็นฟรีครับคุณมูรักษาให้
เลอ
ครับ
เนาะ นี่แหละครับ ตัวไหนต่อ
ครับตัวสุดท้ายกำไรเจเจ
เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับ เจเจนะครับเนี่ย
ครับกำไรเจเจครับ
กำไรเจเจนะครับเนี่ยป่าไหน
บาลองครับลุงซื้อบาลองลัดบัวขาวมาพวกบ้านลัดบัวขาวอะ
วัวรอง จากวัวจากลาดบัวขาว
ครับ
มาอยู่นี่นานยังครับ
ปีฟ้าแล้วครับ 280,000เหมือนกัน
อีก 208,000เนี่ยพอกับไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ย ราคาใกล้เคียงกันราคาเท่ากันเลยเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ลงใช่ไหมอยู่นี่
ยังไม่ได้ลงครับเอามาซ้อมวัวพุกนอกดี
สองวัวปลูกนอกดีเนาะ
ครับ
ครับ
ซ้อมเข้าที่เริ่มเข้าที่แล้ว
เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะวัวตัวเด็ดเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยครับวัวของท่านนายกประชุมจันทร์มานะครับเนี่ยเป็นวัวรุ่นใหญ่ทั้งหมดเนาะ
ครับครับ
รุ่นใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับรุ่นใหญ่ทั้งหมดเลย เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นนะครับเนี่ย ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของท่านนายกประชุม ก็ได้ชมวัวของท่านนายกประชุมนะครับครั้งนี้นะครับ ซึ่งเจก ต้นมะรุมเป็นคนดูแลนะครับคนนี้ ก็หมายว่าวัวของท่านนายกประชุมที่ซื้อครั้งต่อไปก็ต้องให้เจกดูแลตลอดเลยใช่ไหมเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย
เขาก็แล้วแต่เขาอะ
แล้วแต่
เขาเอามาผมก็เลี้ยงเลย
พูดง่ายๆเนาะ นี่แหละครับนี่ครับ ครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับวัวลานของท่านนายกประชุมจันทร์มานะครับก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับท่านนะครับก็ได้ไปชมวัวท่านก็ ถือว่าต้องขอขอบคุณท่านไว้ตรงนี้ด้วยนะครับท่านนายกประชุมจันทร์มานะครับขอบคุณมากครับ
ตำนานสถานทุ่งนาของกีฬาวัวลานบ้านเรา วัวดีต้องมีฉายาให้รู้ว่าเป็นวัวใคร ดอกชะโอนที่เคยโงนเงินยังเปลี่ยนชื่อเป็นดอกพวงมาลัย